เอามาให้หน่อยครับ
ดูสิครับสองพันยี่สิบสามนะครับ
มึงซื้ออะไรแยม
สองพันยี่สิบสามสดๆร้อนๆนะครับแต่ว่าทำพังจนได้นะครับ ทำไมมันทำได้
มาแบบเบรกบลูทูธ
เออใหม่ล่าสุดแต่ว่าสามารถแปลงให้ ให้สวยได้เนาะนายเนาะ
ครับ
สาวคนได้สาว
เออเดี๋ยวหาดูก่อน ถ้าถ้าที่บ้านกรวดเห็นเองจำได้ไหม เออเนี่ยเดี๋ยวถ่ายก่อนอ่ะ เอาสเตอร์หน้าสิบสามฟันนะครับ หนุ่มจากบ้านไหนนี่
มันยาง
ยางไหน
ยางเราเรียกครับ
อ๋อ โอเคครับ เมาเลยเด้อจะรอ ครับ อันนี้ก็ด้วยบอก อันนี้มาทรงเชิงมาเพื่อคอกรองเลดนะนายเนาะอืม
ยิงไม่ได้ล้างครับ
อืมไหนไหนเอาเข้าคอกรองเลดมายัง นี่นะครับมาไกลนะครับมาจากบ้านไหนนะ
บ้านบ้านน้องเอียนครับ
บ้านหนองเอียนอำเภอบ้านกรวดเนาะ
ครับ
เพราะวันนั้นวันนั้นไปบ้านบึงเจริญเห็นพวกเองแหละตามทาง นานแล้ว ทางไปบึงเจริญใช่ไหม จ่ายเงินยังนี่
ยังครับ
เออจ่าย <laughs> มองมาเรื่องยางเลยยอดแบบหน้า บ้าน สามร้อยดิ ได้คอกรองเลยนะครับหนุ่มจาก หนองเอียน ใช่ไหม เดินทางไปว่าทรงเชง หอบด้วยเนาะ
นี่เนาะ
อ่าจัดยางวีระเบือมองเอ็นสรอย ฮะ
สั่ง
อ๋อกระสังกระสังโอเค มาหลาย อ่าหนุ่มกระสังเดินทางปลอดภัยครับ แกะแกะให้หน่อยสิ แกะให้ดูว่ามันสีมันยังไง จะจะว่านี้สองพันยี่สิบเอ็ดเราสามารถทำให้เออ อันนี้นี่สเตอร์สีเดียวกับ ตัวรถนะครับนี่เจ้าของสรรหาที่นี่มีนะครับ <laughs> ที่นี่มีจำหน่ายอ่ะไป อันนี้ปี อ๋อ สองพันยี่สิบเอ็ดเนาะนายเนาะ เอ็งทำจนได้ เก่าเลยเนาะ
มันผ่านอุปสรรคมาเยอะ
เออ
ลงวัดงามมาแล้วรอบหนึ่ง
อืม สองพันยี่สิบเอ็ดล่าสุดแล้วไอ้เมื่อกี้ก็สองพันยี่สิบสอง
อันนี้ยี่สิบ
แล้วทำ ไอ้นี่อันนั้นสมบูรณ์เลยนะ
อ่าสมบูรณ์อยู่เนาะ เนี่ยมันเยอะ
ชานสปีด แล้ววิ่งไหมสายท่อนี้
วิ่งครับ แดกขาดเลยแข่งกันแล้วมั่ว
อืมอืม สวยค่ะนี่นี่ครบเนาะปีเก่ากว่าแต่แต่ครบกว่าใช่ไหม
ครับผม
เพราะเราไม่มีฝีมือแล้วมั้ง
นี่เดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็สวยสวยกับผม
<laughs> นี่คันนี้ฝีมือกว่า
สวยเดี๋ยวสวยกับผมอีก
นี่ท่อชานสปีด ผาดังครับ โอ้นุ่มๆ
รถอะไรพี่
ฮะ
รถอะไรเนี่ย
อะไรอยากได้บ่
รถนั่นแหละคือเด็กสวยเด็กเนาะ
อ๋อรถเวฟร้อยสิบไออันนี้รถของพวก วัยรุ่นทรงเชง
นี่วัยรุ่นทรงเชนเนี่ยอุ้ยดีเลยเนาะดังสะใจเนาะแน่นเลยเนาะ
เออ อืม แล้วผู้ใหญ่บ้าน
นี่
จะจะจับไหมนี่
ไหนนะไม่ไม่จับไม่จับอยู่คนละพื้นที่
อ๋อแล้วถ้าอยู่พื้นที่เดียวกันล่ะ
ก็กล่าวตักเตือนเลยเนาะ
นี่ตักเตือนยังไงลูกชายผู้ใหญ่ยังดังกว่านี้เลย
อ๋อไอ้นั่นมันดังอยู่แล้วคนมันดังเนาะ
<laughs>
เอ้ามาจากไหนทำไม เออแต่งตัวงามแท้นี่ใครนี่
เอ้า ขับรถคันนี้มาใช่ไหมนี่
เว้ยหลับนี่ขับรถที่ไหนพูดเนาะฮะคือหน่อยมันเนาะ
นี่ จักรยานมาใช่ไหม
แม่นี่วีโก้วีโก้นี่วีโก้เนี่ยมาจาก
โอ้ โอเค
วีโก้
ภาคเหนือนี่
อ่าไม่เป็นไรอ่านะครับวัยรุ่นทรงเชงครับผู้ใหญ่เห็นแล้วก็สนใจนะครับ
กำ
คืออยู่คืออยู่
นี่
โอ้
อันนี้อันนี้ผู้ใหญ่บ้านครับ
นี่เลขา
ผู้ใหญ่บ้านว่าถ้าเด็กวัยรุ่นแว้นเราก็แค่ตักเตือน ใช่ไหม
นี่เลขา
ตักเตือนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องตักเตือนแต่ว่ามันก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกมันก็โอเคอยู่มันไม่ได้ไปรบกวนชาวบ้านเขารำคาญเนาะ
อ๋อถูกต้องครับ อืมเออ เออเออมันรู้มันรู้เด็กน้อยทุกวันนี้มันเข้าใจ
อืม มันขับตามภาษาของเด็กเนาะ
อืมอืม
เก่งตัวนั้นนี่มันก็พรีเซนเตอร์กันในแบบรถน้องทานเองนี้
อ่าเดินทางปลอดภัยหนุ่มหนองร้าน
เอ้มันตัวมันเต็งเลย
ครับโอ้ ทรงเชงทั้งนั้นเลย ไอ้ท่านั้นชอบปลายชอบไอ้ทรงเดิม
โอ
ทางนี้ช้อบพายย่น
จ้าบเลยนะครับนี่
เอาโชว์ผลงานเสียงหน่อยดิ ปัดหน่อย
สองงานเพลงพอ
ไป ภาษาวัยรุ่นนะครับ สมัยผู้ใหญ่วัยรุ่น
จริงไหมไม่รู้ไม่มีมอเตอร์ไซค์ขับหรอก
ไม่มีมอเตอร์ไซค์แต่งจักรยานแต่งจักรยานแล้ว
จักรยาน
ยาน
ก็
จักรยาน
ก็ไม่มี
แล้วพอแต่งจักรยานแล้วเอาเอาถุงพลาสติกเติมลมแล้วมาไว้ตรงสีลวดดังปล้องปล้องปล้องโดนหูชาวบ้านครับ
อย่างนั้นเลยครับไม่มีมีจักรยานจักรยานมันยืมเขาอีกสมัยแต่ก่อน
รองเท้าก็ไม่มีใส่ด้วย
รองเท้าก็มีใส่ด้วยโอ้
กางเกงก็ต้องเอามัดมัดคือไม่มีเข็มขัด
กางเกงเอาเกงกระจือจึงบานที่เขานั่นมาก็เขาไม่ได้ทำอะไรก็ไม่เอามาใส่นะ
แต่ทุกวันนี้นะครับผู้ใหญ่วีโก้
นี่แม่ไฮเลนเดอร์ก็มีนะ
เออก็มีโอ้สามสี่คัน
เอ๊ะตอนนั้นเขาเรียกผมอะไรตอนนี้เขาเรียกผมว่า
ฮะ นี่ผมจะให้หางไงหางกระตุยจงตอนนี้ประกันเอากระตุยจงตามผมจน
เออ
แม่ของก็ทำบุญมาแล้วอ่ะคุณจะคิดอะไรมากมายมันจะได้บุญนี้แต่เราทำบุญไปแล้วเอายังไงก็ช่างเรื่องของเขาเอาไปไหนเอาไปคนเราทำบุญแล้วเหมือนท่านท่านไปทำทานอ่ะท่านทำอาหารโรงทานที่ไปงานกฐินต่างๆเราทำบุญแล้วจะสนใจอะไรใครจะมากินเรื่องเขาไป
เออ เออ อืม ไอ้แค่หางธงที่ใส่เงินใช่ไหม
เราใช่แค่หางทงที่ใส่เงิน
จะตุ้ยตวงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเรา กลัวเขาไม่ไม่ไม่เข้าใจหางธงที่เราก่อนจะยกธงแล้วใส่เงินไปใช่ไหม
ใช่เขาเรียกว่าให้ทานให้บุญทำทานแล้วนั่นน่ะ
อ๋อสรุปแล้วผู้ใหญ่เคยขโมยใช่ไหม
ขโมยจนเขาจะแจ้งตำรวจจับนี่นะ
<laughs> อ๋อฉายาฉายาผู้ใหญ่กันตุยตวงก็อย่างนี้เองขโมยขโมยเงินในธงอ๋อรู้แล้ว เฮ้ยต่อไปแต่เรามีงานเราระวังแค่ผู้ใหญ่บ้านพอ
นี่ผมระวังน้องมาแต่พี่ทันจะมาผมกินเบียร์ด้วยมาขอส่วนแบ่งเฮ้ยไอ้ผมได้มาพูดผมเจอแต่แบบนั้นแหละเป็นพูดแบบนี้น่ะ
อ่า อ่าอย่างนั้นสรุปเดี๋ยวเสียชื่อผู้ใหญ่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบรรยายมาก
มันใหญ่ไหมผมพูดถึงพี่ทันกูจะเสียชื่อเลยนี่แหละหุ้นส่วนผมอีกคนหนึ่งอีเนี่ยคือเสียชื่อเสียง
อ่าโอเค
ผมเอาได้ขอส่วนแบ่งด้วย
อ่าโอเคคลิปนี้ผู้ใหญ่โอ้คลิปนี้ก็ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
โอ้ผู้ใหญ่มือสวยเนาะ
อ้าวไม่แล้ววัยรุ่นจบลาย
อ่าอะไรครับ รุ่นวัยรุ่นทรงอะไรทรงเชงอีกแล้วมานี่เว็บร้อยเอามานี่นายมานี่
มานี่เดี๋ยวให้ดูกระรอกมันขโมยไอ้นี่ที่กิน
มาทำอะไรครับ
ซื้อฝาครอบ
ฮะ
มือก็มือก็บาดเจ็บ
นะนะครับ
คิดถึงจัง
พวกทรงเชงนะครับมักจะเป็นเช่นนี้
เสน่หาขนาดไหนมือก็บาดเจ็บแบบคิดถึงจังอ่ะช่างมีเสน่ห์แท้เลยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวถามก่อน เพราะเพราะโมไซค์ใช่ไหมครับ นั่น เดี๋ยวถามมานี่หันมานี่
โอ้
แล้วแล้วเราจะเข็ดไหมครับ
ย ยอมเลยเลยฮะ
หันมานี่เข็ดไหม
ไม่
ไม่เข็ดเนาะจะเข็ดทำไม ไอ้แค่บาดเจ็บ มาหาอะไรครับ
มีฝาครอบแคมไหม
อ่าเดินไอ้นาย เดินทางปลอดภัยระวังด้วยอย่าให้เป็นอีกข้างหนึ่งเด้อ
ไม่